รถคันนี้ผมโคตรชอบเลย รถอายุ 20 ปีแล้วคุณ แต่ลูกค้าดูแลโคตรดีเลย มาดูกันว่าวันนี้เขาเอามาทำอะไร
ดีแม็กคันนี้ถึงอายุรถจะปาเข้าไป 20 ปีแล้วก็ตามนะครับ แต่เจ้าของก็ยังใช้งานได้ดี เป็นเพราะว่าเขาดูแลรักษารถเป็นอย่างดีครับ วันนี้พี่เขาก็เอามาให้พ่นกันสนิมนะครับ เรียบร้อยช่วงล่างปลอดภัยเสร็จ ก็อยากให้รถสวยๆ งามๆ ก็จัดให้ครับ ขัดสีให้เต็มระบบครับ รับรองว่าผ่องแน่นอน
เช้าก็จัดพ่นกันสนิมให้พี่เขาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เอามาขัดเคลือบสีเพื่อดูแลผิวสีนะครับ เหมือนกับคนอายุเยอะแต่ดูแลร่างกายดีนะครับ สภาพยังสดยังใส ถือว่ามีเสน่ห์นะ ใครใช้รถอายุนานๆแล้วแต่ดูแลดีๆแบบนี้โคตรมีเสน่ห์เลย
ซึ่งกระบวนการขัดเคลือบสีของที่ร้านจะเป็นแบบ full course นะครับ ก็ไล่เก็บตั้งแต่ลายเปียกมาเลยนะครับ สลายคราบเก็บซอกเก็บขอบลูบดินน้ำมัน เก็บคราบยางมะตอย เสร็จแล้วเอาเข้ามานะครับ ก็บล็อกเทปขัดสี ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการขัดหยาบนะครับ ขัดไปก็จะต้องเช็คผิวไปครับ คือขัดออกมาต้องให้สวยที่สุดจริงๆนะครับ ถึงจะขัดปรับละเอียดชักเงาให้มันกระจ่างใส แล้วก็ถึงจะเคลือบได้ โอเค นี้เป็นอีกคันหนึ่งแถมไททันคันนี้ก็สูตรเดียวกันมาพ่นกันสนิมแล้วก็ขัดเคลือบสีสังเกตตอนยังไม่ล้างนะครับริ้วรอยเยอะมากเลย อันนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บซอก เก็บขอบ เก็บคราบหนักๆก่อนที่จะเข้าลายแห้ง
โอ้โห นี่มันกระหนกลายโบตัน ลอกลายมังกร ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดให้ทำฮามเลยชัดไปครับพี่น้องครับมาดูด้านข้างกันบ้าง คันนี้ masterpiece ครับ ดีแล้วครับที่เอามาให้เราฟื้นฟู รับรองได้กลับไปเป็นคนละคันเลย คนละคันเลยนะ อันนี้ดู before กันเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดู after
ก็ต้องบอกว่าคันนี้ผิวค่อนข้างหนักเอาเรื่องเลยนะครับ เนื่องด้วยมันเป็นรถสีดำ รถสีดำเนี่ยมันจะเซนซิทีฟมากเลย เวลาใหม่ๆเนี่ยมันสวยครับ แต่เวลาพอนานๆไปเนี่ยมันจะเป็นรอยได้ง่ายกว่าสีอื่นๆนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่าขัดปรับสภาพผิวแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ลองขัด 1 ชิ้นดูก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู before และ after นะครับ เพื่อให้เห็นความต่างว่ามันดีอย่างไร อันนี้คือก่อนเห็นไหมครับ มันเป็นฝ้าขาวๆบนผิว แล้วถ้าขัดออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะฉ่ำมันจะเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ริ้วรอยก็จะน้อยลง เห็นไหมความชัดของการสะท้อนนะครับ หรือพวกฝ้าพวกนี้ก็จะหายหมด โอเค หลังจากนั้นก็มาขัดต่อครับ ให้ดูฝากระโปรงหน้าชิ้นนี้ดีๆนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา เดี๋ยวผมจะขัดด้านขวาให้ดูว่ามันต่างไหมนะครับ ก็ ขัดข้างขวาข้างเดียวแล้วทิ้งด้านซ้ายไว้ให้เห็นผิวเดิมนะครับซึ่งฝากระโปรงหน้าคันนี้ก็จะมีรอยถลอกบ้างนะครับลอกแบบสีหลุดออกไปเลยอ่ะถ้าแบบนั้นเนี่ยคือมันไม่สามารถขัดให้สีมันกลับมาได้แล้วนะเพราะสีมันหลุดออกไปแล้วแต่ว่าริ้วรอยอื่นๆนะครับมันจะ ทำให้ริ้วรอยหมดไปและผิวมันสวยขึ้นอ่ะให้ดูแสงไฟดีๆพอข้ามมาเห็นไหมครับถามว่าสีที่มันกระเทาะหลุดไปแล้วมันก็คือหลุดไปแต่ผิวมันจะสวยขึ้นนะมีความฉ่ำวาวขึ้น ให้ดูอีกครั้งหนึ่งส่วนที่ขัดและยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่อันนี้คือไม่ได้ขัดนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะไม่ฉ่ำเลยมันจะออกฝ้าๆแต่อันเนี้ยมันมีความฉ่ำมีความวาวเห็นไหมครับและดวงไฟก็จะมีความคมชัดการสะท้อนทุกอย่างดีนะครับเมทัลลิกขึ้น ส่วน D-Max เมื่อเช้านะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เก็บงานเตรียมที่จะส่งรถให้กับลูกค้าก็มาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งว่าเรียบร้อยดีไหมนะครับดูแลเรื่องความสะอาดเช็คดวงไฟเช็คผิวสีอีกทีหนึ่งตอนนี้สวยใสมากเลยถึงอายุรถมันจะ20ปีแล้วอะแต่พอเอามาฟื้นฟูเห็นไหมอย่างกับรถใหม่นึกออกไหมครับไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ไปซื้อรถใหม่ก็ได้แค่นี้ก็สวยแล้วขับกลับบ้านไปนี่ก็รู้สึกสบายใจนะครับพอยิ่งออกกลางแจ้งนี่ความวาวความฉ่ำมันยิ่ง ชัดเจนเลยขนาดสีบรอนซ์เงินนะเนี่ยอ่ะมาดูกันชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขัดให้ดูแล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆทำงานกันต่อนะครับอันนี้คือผิวเดิมนี่หลังจากที่ขัดแล้วเห็นไหมครับเมทัลลิกมันสะท้อนขึ้นมาวิบๆเลยโอเคไปแล้วใครสนใจทักมาปรึกษามาคุยกันได้นะจ๊ะ
กินข้าวด้วย